คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการเรียกร้องขอรับการเยียวยาบ้างเพราะว่าถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับก็คือกลุ่มผู้ให้บริการแท็กซี่นั่นเองล่าสุดครับทางเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนและก็กลุ่มสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่มีการยื่นข้อเสนอไปยังกระทรวงแรงงานเพื่อขอเรียกร้องทั้งหมด8ข้อด้วยกันครับ เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่และกลุ่มตัวแทน4สมาคมแท็กซี่ครับ ขอให้ทางกระทรวงแรงงานได้ช่วยประสานด้านต่างๆอย่างเช่น ขอให้ช่วยประสานให้กลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยพักชำระค่างวดแท็กซี่ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยปรับ ให้กระทรวงแรงงานช่วยหาแหล่งเงินทุนมาช่วยเหลือผู้ประกอบการแท็กซี่เพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาให้ช่วยเจรจากับไฟแนนซ์ในการลดดอกเบี้ยรถแท็กซี่ให้เท่ากับรถยนต์ส่วนบุคคลเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็อยากให้ช่วยประสานไปยังกลุ่มบริษัทประกันภัยแท็กซี่เพื่อลดอัตราการจ่ายเบี้ยแท็กซี่นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังขอให้ช่วยเหลือเป็นเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการเยียวยาตามมาตรา 40 ได้ครับ
ของอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปเนี่ย ถึง 70 ปี ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย เราเองก็อยากจะช่วยเหลือ ซึ่งฐานะเขาก็เป็นคนในอาชีพนอกระบบด้วย แล้วก็ยังมีลมหายใจอยู่ด้วย ในส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งการช่วยเหลือคนเนี่ยเป็นเรื่องดี แต่ถ้าให้ดีเนี่ยต้องช่วยให้ทั่วถึง
นอกจากเรื่องของการเยียวยาทั้งหมดเหล่านี้แล้วนะครับก็ยังมีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกหรือว่าผ่อนปลนข้อกฎหมายต่างๆนะครับอย่างเช่นการเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎกระทรวงว่าด้วยรถรับจ้างบรรทุกคนไม่เกิน7คนปี 60 ครับให้ทบทวนกฎกระทรวงคมนาคมเรื่องกฎกระทรวงรถยนต์รับจ้างอิเล็กทรอนิกส์ปี 2564 ครับที่ได้มีการอนุมัติไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา
ค่ะ
และก็ขอให้ทางกระทรวงแรงงานได้ประสานกระทรวงพลังงานเพื่อลดค่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะแท็กซี่ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็รวมตัวกันมาเนี่ยฮะยื่นข้อเรียกร้องทั้งหมด 8 ข้อ
ค่ะ
ต่อกระทรวงแรงงานซึ่งทางกระทรวงแล้วรับข้อเรียกร้องไว้แต่ว่าอาจจะต้องติดตามหลังจากนี้
ค่ะ อืม
ว่าส่วนไหนสามารถดำเนินการได้ไม่ได้อะไรอย่างไรหลังจากนี้ติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เองแท็กซี่เนี่ยเขาก็เรียกร้องมาตั้งนานแล้วนะครับเรื่องของมีกฎระเบียบก่อนที่จะเข้าไปขับแท็กซี่เนี่ยมีกฎระเบียบเยอะแยะมากมายเลยจนกระทั่งมีการปลดล็อกเรื่องของแอปพลิเคชันที่เรียกรถ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
นะครับว่าสามารถทำได้แบบไม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต้องมีใบขับขี่สาธารณะเอาไว้แค่นั้นเองนะครับทำให้ระเบียบของแท็กซี่ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหามาเยอะเนี่ยแท็กซี่ก็มาเรียกร้องว่าโอ้โหเขาต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเยอะมาก
อืม ค่ะ
ครับ
ค่าวิทยุค่าระบบที่มันเกิดขึ้นในแท็กซี่เนี่ยไอ้ตัวมิเตอร์ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้แท็กซี่เขาบอกว่าไม่ไหวจริงๆ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของรายได้ที่หายไปเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันชัดเจนตั้งแต่การระบาดของโควิด
ค่ะ อืม เกือบ2 ปีค่ะ
เพราะว่าเรื่องของกฎระเบียบการไม่เดินทางมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยการใช้บริการแท็กซี่ก็คือน้อยลงอ่ะน้อยน้อยมากจากเดิมนะฮะก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของรายได้ก็นำไปสู่การออกมาเสนอข้อเรียกร้องทั้งหมดเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องมาตามกันต่อว่าข้อเรียกร้องทั้ง8ข้อนี้จะมีผลสรุปอย่างไรนะคะ